สวัสดีครับ ผมโชคจาก Dota2 Shop Thai นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวชุดใหม่ของฮีโร่ Juggernaut นะครับ โดยชุดนี้มีชื่อว่า Balance of the Bladekeeper นะครับผมเป็นชุดที่มาพร้อมกับการแข่งขัน XMG กับ Tandraft 2.0 ของทาง Dota Cinema เขานะครับผมก็ 10%ของรายได้จากชุดนี้นะครับผมก็จะลงไปใน Prize Pool ของตัว กัปตันดาร์ฟอันนั้นด้วยนะครับผมราคาชุดอยู่ที่ 359 บาทนะครับผมถือว่าราคาค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าเกิดเทียบกับชุด Juggernaut ทั่วไปนะครับผมแต่ว่า ชุดนี้นะครับผมเป็นชุดแรกนะครับผมแล้วก็ชุดเดียวของ Juggernaut เลยนะครับผมที่มีความหายากอยู่ในระดับ Legendary นะครับผม ก็ขึ้นชื่อว่าเป็น Legendary นะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการแสดงผลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill นะครับผมแล้วก็อาวุธนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนไอคอนให้มันเข้ากับการแสดงผลแบบใหม่ด้วยนะครับผม เมื่อคุณซื้อมาแล้วนะครับคุณก็จะได้มาทั้งหมด 7 ชิ้นตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นชิ้นของ Juggernaut ทั้งหมด 6 ชิ้นแล้วก็มี loading screen อีก 1 อันนะครับผม โดยอย่างที่บอกไปนะครับว่าชุดนี้มีการเปลี่ยนการแสดงผลของ skill นะครับผมซึ่งการแสดงผลของ skill ที่เปลี่ยนนั้นนะครับมีผลมาจาก Kinetic Gem นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 เม็ดนะครับผมเม็ดหนึ่งจะอยู่ที่หมวกนะครับผมชื่อว่า Bladekeeper Blade Dance นะครับก็จะเปลี่ยน skill Blade Dance นะครับอีก 2 เม็ดจะอยู่ที่ดาบนะครับผมชื่อว่า Bladekeeper Omni Slash นะครับผมแล้วก็ Bladekeeper Blade Fury นะครับก็จะเปลี่ยน Omni Slash แล้วก็ Blade Fury นะครับผม ชุดนี้เปลี่ยนสไตล์ไม่ได้นะครับผมไม่สามารถเปลี่ยนสไตล์ได้เลยนะครับผมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าชุดนี้เป็นประมาณไหนครับ ตัวของ loading screen นะครับผมก็จะเป็นลักษณะของ Juggernaut นะครับผมยืน balance ดาบตัวเองอยู่นะครับผมก็ดูสวยงามดีนะครับ ถ้าคุณดูที่รายละเอียดของชุดในเกม นะครับผมคุณจะสังเกต
Nice mask, they said.
เห็นว่าเป็นลักษณะเหมือนกับ
What mask?
Juggernaut นะครับผมเป็นนักบวชนักพรตพเนจรนะครับผมมีรูปประคำคล้องที่คอนะครับผมแล้วก็คล้องที่ข้อมือนะครับผมน่าจะเป็นเหมือนกับพระพเนจรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีหมวกนะครับผมเป็นหมวกฟางมีแสงสีแดงออกมาโดยรอบนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นดาบจากหลายทวีปนะครับผมหลายเล่มมากนะครับผมสะสมเอาไว้นะครับแล้วก็มีห้อยอยู่ด้านข้างอีก2เล่มนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นดาบที่
I'm the Juggernaut, bitch.
Juggernaut เลือกมาใช้นะครับผมเป็นดาบที่มีไฟทมิฬนะครับผมลุกไหม้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีประกายไฟสีแดงเนี่ยเปล่งปลั่งออกมาตลอดเวลานะครับผมถ้าคุณดูจากด้านบนคุณจะเห็นว่ามัน เด่นชัดมากนะครับผมสำหรับดาบอันนี้นะครับผม ลักษณะการเดินก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
Yes.
skill แรกนะครับผมหรือว่า Blade Fury นะครับผมได้เปลี่ยนการแสดงผลนะครับผมเป็นลักษณะเหมือนกับ
I'm a pro.
Juggernaut นะครับผมเหวี่ยงไฟทมิฬนะครับผมที่อยู่บริเวณปลายดาบนะครับผมออกไปรอบตัวนะครับผมแล้วก็จะมีสีแดงนะครับผมที่เป็นสะเก็ดไฟนะครับผมออกมาด้วยนะครับ ดูแล้วก็โหดใช้ได้นะครับผมสำหรับอันนี้ ถ้าเทียบกับแบบเก่าแล้วนะครับผมแบบใหม่ดูค่อนข้างจะสวยกว่ามากนะครับ skill ที่เปลี่ยนอีก skill หนึ่งนะครับผมก็คือตัวของ Healing Ward นะครับผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ Juggernaut นะครับผม นั่งอยู่บน เป็น น่าจะเป็นดอกบัวนะครับผมแล้วก็มีดาบนะครับผมปักอยู่ด้านหลังมากมายนะครับผมเทียบกับแบบเก่านะครับแบบเก่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับป้ายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นพระรูปนะครับผมของ Juggernaut อ้วนๆหน่อยนะครับผมนั่งทำสมาธิอยู่นะครับผม skill ต่อมาที่เปลี่ยนนะครับผมจะเป็น skill Blade Dance นะครับผมไอ้ skill Blade Dance นี้นะครับผมจริงๆเนี่ยเวลาตอนที่ critical นะครับผมมันจะต้องเป็นสีแดงดำเหมือนกับตอนที่เราใช้ Blade Flurry นะครับผมแต่ตอนเนี้ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะ bug อยู่นะครับผมมันก็เลยดูแล้วมันเหมือนกับแบบเดิมหรือแบบปกติเลยนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะแก้เร็วๆนี้นะครับผม skill สุดท้ายที่เปลี่ยนนะครับผมจะเป็น skill Omni Slash นะครับผมหรือว่า skill Ultimate นะครับผม ตอนที่สับโดดนะครับ
Looks like
คุณจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดแทนนะครับ แทนที่เดิมเนี่ยมันจะเป็น
Forward.
เหมือนกับสีส้มๆ แบบนี้นะครับ
Fancy beating you here.
ดูแล้วก็ไม่มีอะไร ใหม่มากมายนะครับผมเป็นแค่ลักษณะของการเปลี่ยนสีนะครับผมแต่เข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตนะครับผมเปลี่ยนไอ้
Already moving. May I cut in?
skill Blade Dance นะครับผมให้มันกลายเป็นเอฟเฟกที่มันถูกต้องนะครับผมก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ
Very well. Agreed.
คร่าวๆก็ตามนี้นะครับผมสำหรับชุด Balance of the Blade Fury ชุดนี้นะครับผมคุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดถ้าคุณสนใจเรื่องเกี่ยวกับการรีวิวเซตรีวิวชุดต่างๆนะครับอย่าลืม Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ